ฮัลโหล <laughs> วันนี้เรามาเป็นแบบฟิล์มๆนะ ชอบแบบสีแบบนี้มากเลยอ่ะ อันนี้สีจริงจากกล้องนะ ไม่ได้แต่งไม่ได้อะไรเลย เดี๋ยวก็กะว่าจะลงแบบนี้เลย เราจะมาลองติดไมค์ตัวใหม่เข้าไปกับกล้องราคาน่ารักของเรา แล้วเราก็จะนำน้องไปทุกที่เลย อันนี้เป็นเสียงจากกล้องนะ แล้วเดี๋ยวเราจะติดไมค์ตัวนี้เข้าไปนะจ๊ะ ทดสอบระบบเสียงไมค์ดูนะ ว่าเสียงมันจะออกมาเป็นยังไง เริ่มจากการติดถอดฮอตชูก่อนนะจ๊ะ ถอดออกมาฮอตชูที่ติดอยู่บนหัวกล้องก็จะประมาณนี้นะ แล้วก็ถอดออกมาทิ้งไว้ แล้วเราก็เสียบเจ้าตัวนี้เข้าไปนะ เป็นตัวรับสัญญาณนะจ๊ะ เสียบเข้าไปตรงหัวกล้อง เมื่อกี้จริงๆแล้วอ่ะอัดไปแล้วคลิปหนึ่ง ไอเราก็คุยไปเพลินๆเลยนะ คุยไปเพลินๆ ปรากฏว่า อะไรรู้ไหม ลืมไปว่าไอตัวรับสัญญาณอ่ะ อันนี้ก็ยังเป็นเสียงจากกล้องอยู่นะ ตัวรับสัญญาณมันต้องมีเจ้านี่ ว้าย คนไม่เคยรู้มาก่อน มันต้องเสียบเจ้านี่เข้าไปด้วย ก็เลยเป็นที่มาของการทำอัดคลิปนี้ใหม่อีกรอบหนึ่งนะจ๊ะ แล้วถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว เสียงที่ได้ยินอยู่นี้เป็นเสียงจากไมค์ชื่ออะไรเนี่ย เดี๋ยวยังไม่คุ้นชื่อ hollyland hollyland นะจ๊ะ อันนี้เสียงกระแทกเกินไปหรือเปล่า ไม่รู้นะ เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่เราก็จะมีน้องปุกปุยนะจ๊ะแถมมาให้ชอบอันนี้มากเลยอะดูสิวิจะไปทะเลบ่อยๆ ก็คราวนี้ก็สบายเลยนะ เราถ่ายคลิปจากมือถือเนาะมันก็จะมีเสียงแบบกระแทกกระแทกเข้าไปในคลื่นอะแบบกระแทกกระแทกอะจะทำให้ทุกคนฟังเสียงแล้วมันไม่ค่อยสนุกนะสิ นี่นะ เราก็ทำการติดไมค์เข้าไปตรงคอปกเสื้อนะจ๊ะ ไม่รู้สึกอึดอัดนะ รู้สึกแบบสบายๆอ่ะ ไม่หนักคอ ดีมากเลยอ่ะ ชอบอันนี้มาก ไว้หลังจากนี้คลิปไหนก็จะต้องมีไมค์ตัวนี้ติดไปนะจ๊ะ ส่วนตัวนี้เดี๋ยวอาจจะต้องทำการส่งต่อให้กับท่านอื่นนะจ๊ะที่ อยากจะมีไมค์ไปใช้ เดี๋ยวอาจจะลงขายในช่องนะ อันเนี้ยเราลองใช้แล้วเสียงมันเบาไปอ่ะ ก็เลยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ลองถ่ายไปหลายคลิปแล้วก็เอาเสียงจากโทรศัพท์เลยดีกว่า มันใช้งานยากอ่ะ อันเนี้ยใช้งานง่าย ใส่ปุ๊บ กดปั๊บ คอนเน็กปุ๊บ เนี่ย ก็เสร็จแล้ว ง่ายๆ แค่นี้ เราก็เดินถือถ่าย อย่างนี้ดีไหมนะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ ไม่รู้จะพูดอะไรดี เขิน เขินกล้อง <laughs> ก็นี่ ก็มารีวิวไมค์ตัวใหม่แล้วกัน มีถุงใส่แบบนี้ด้วย ว้าว เดี๋ยวไว้เราไปเดินเที่ยว ไปเดินออกกำลังกาย หรือว่าไปเดินที่ไหนต่อไหนก็ คุณก็จะได้ฟังเสียงเราที่มันดีขึ้นกว่าเดิม แล้วก็ไม่มีเสียงข้างนอกแทรกซ้อนแบบ เฮ้ย ช่องนี้มันยังไงเนี่ย ฟังเสียงไม่ค่อยชัดเจนเลยอย่างเงี้ย ไม่ต้องบ่นแล้วนะคราวเนี้ย <laughs> ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ เร็วๆนี้อาจจะมีเซอร์ไพรส์ให้ทุกคน วันนี้ต้องลากันไปก่อนแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบาย